โอ้โหโอ้โหโอ้โหขอสักตัวหนึ่งก่อนตาย
พี่เต็มห้องเต็ม
ห้องเต็มอะไรเหรอว่างต้องสองคนหรือว่ามันกักที่วะ
อ่า พี่ไม่เล่นบางต่อ
ไม่เอาไม่ชอบ แพงเบดมาเล่นยากกว่าปังตองชอบชอบแพงเบดมากกว่าเพราะว่ามันเล่นยากกันแหละ
อุ้ย
มันได้ระยะกว่ามันเล่นยากดิชอบชอบอะไรที่มันเล่นง่ายๆไอ้ไอ้ที่มันเล่นง่ายๆเราก็อย่าไปเล่นนะเล่นยากๆน้องฟันแบบสะบัดมือเว้ยแพงเบดไม่ไงล่ะ
ไอ้นั่นโดนปน
เออวะมวดอ๋อมวดเฮ้ยอือหมั่นไส้
อุตส่าห์ช่วยไอ้ฟัน
ต้องใช้แฟงเบดนะ
พี่บอมเพลงจูบเลยพี่
เพลงอะไรก็ได้เอ้ยขอก้อนหินขอก้อนหินของอิวก้อนหินก้อนหินเออก้อนหินนะ
จูบจูบอ่าก้อนหินเหรออ๋อครับครับ
พี่มหาเทพมาแล้วพี่
ไปไป
ผมเปิดให้
มหาเทพมาแล้ว
โหพี่ไม่ช่วยผมเลย
ไม่คนเต็มห้อง หมดเลยโอ้โหโปยอะ
โอ้โห
เช็ดเตะปังตอปันรวย เฮ้ยมึงยศต้องเพชรแล้วนะ
ก็ผมบอกพี่ไปแล้ว ก็หยดเพชรโป
มึงยศเพชรแล้วนะ ยศเพชรแล้วนะเฮ้ยกูสนับแล้วนะ กูสนับแล้วนะ โอ้โหโอ้โห เปิดเพลงไม่สะท้อนดิ เปิดเพลงไม่
พี่ไม่มาช่วยไม่มาช่วยผม
พี่
เฮ้ยเปิดเพลงเพลงมาสะท้อนดิ เปิดเป็นเบ้าเปิดเป็นเบ้า
พี่เจ็บโปเจ็บโป
เสียงมันสะท้อนสะท้อน
ปิดเพลงปิดเพลงปิดเพลง
โอ้โห พี่ปิดเองเดี๋ยวพี่เปิดเองก็ได้
เออ
อุ้ยยาวเลย
นะเปิดเพลงแบบมืออาชีพครับผม
พี่ผมเปิดปะ
ไม่ต้องเปิดเอง
อ้าวมีปัญหา
เพราะว่าผมเปิดเพลงในท้องไม่ได้นะพี่
เคยเห็นตังตอรัวอุ้ยพี่
เพราะพี่เปิดอยู่ไงน้อง
เฮ้ยโป
ผมไม่เคยเห็นตังตัวรัวขนาดนี้เลยว่ะ อยากเล่นปืน
พี่ตาหน้าแล้วบ้านเล่น
นี่แหละ
ให้แข่ง
เล่นปืนตาเล่นปืนแล้วกันทางนั้นอะ
สไนดีกว่าพี่
สนายบ้านมึงนี่ เล่นเฮดฮันเตอร์กัน
เฮทัตเตอร์ได้สไหนเฮียจะได้แดกกับเขาไหมล่ะให้หาย
ดีดีพี่
โอ้โห พี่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 
มันมันเกรียนมีด
โป โปนะใช่ไหมนิสัยไม่ดีพี่บอมเมื่อกี้ด่ามันด่าผมใคร
ผมยิงรัว
ไหมอย่าเทพอย่านักเลงขอร้อง เก่งนักใช่ไหม
พี่เคย พี่ครับเคยเห็นสไนรัวไหมครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันไม่ได้โปรนะไอ้ก้ออะ อ๋ออ๋อ ดูไอรี่นี่ฆ่าได้ต้องแปดตายได้สิบสามเองเห็นไหม
พี่ผม
เก่งเก่งเขาเก่ง
ตายหกห้าสิบ
อ๋อพี่ไปไหนแล้วหลังพี่อะ
ไม่สนใจ จะมาไฟกับ
พี่เขาด่าว่าควายบอมอ่ะพี่
ขู่จะไฟอย่างนี้
เอ้ย
หนาผมตาย
ในในเกมพี่
ใครด่าไม่เห็นเลย
ใครใคร
ในเกม
อ๋อไอ้เปิ้ม
อ้าว ปื้ม
ไอคนที่มันชื่อปื้มในเกมอ่ะ ชื่อปื้มอ่ะ ปื้มในห้องทอล์กอ่ะ
ครับ
พี่ต่อไปเล่นปืนนะผมไม่ไหว
เออปืนให้ฮันเตอร์นะกันทั้งนั้นอ่ะ อืมไอเป้มันไป มันอยู่บ้านเมื่อวานนี้มันไปงานแต่งใครก็ไม่รู้
เป้บางสวน เอ้ยเป้บาง
เดิม ไม่สนุก
พี่ดูดิมีคนอยู่ในนั้นด้วย
ใช่
อ้าวทำไมกูอยู่ที่หนึ่งวะเล่นไก่อย่างนี้อยู่ที่หนึ่งด้วยเหรอ
เออ
ก็มีโหนนะพี่
พี่เป็ดตายที่สามอุ้ยแต่โซนเมาส์อ่ะ เจ็ดห้าโอ้ยเจ็ด
อ๋อชอบใจ
ห้า
เบื่อนัดเดียวหลับเลย
เอ๊ะเมื่อกี้เดินสวนทางกันทำไมไม่ฆ่า
ใครฆ่าอะไร
ไม่ฆ่าผมครับ เดินสวนทางใช่